สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานพอสมควร เธอเป็นคนที่ธรรมดามากๆเลย ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่เรื่องของเธอมีบางอย่างที่ฟังแล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะ เคยเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งในชีวิตของเธอเหมือนติดลบไปหมดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นในเรื่องของความรู้สึกของเธอข้างในด้วย ใจเธอมันอ่อนล้า เหนื่อย และหมดแรงโดยที่ไม่รู้ตัว เธอทำงานแทบทุกวัน ไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ใช้ชีวิตเกินตัว แต่เงินก็ไม่เคยพอจริงๆ พอมีเรื่องจำเป็นเข้ามา ใจก็จะต้องสะดุ้งทุกครั้ง เพราะไม่รู้ว่าเงินจะพอหรือเปล่า เช้าของทุกวันเริ่มต้นด้วยความกังวล ลืมตาตื่นขึ้นมาก็คิดแล้วว่า วันนี้ต้องรับมือกับอะไรบ้าง ต้องหมุนยังไงให้ผ่านไปได้อีกวัน พอตกลงกลางคืน ร่างกายอาจไม่ได้นอน แต่ใจไม่เคยได้พัก หลับไปพร้อมกับคำถามเดิมๆว่า แล้วพรุ่งนี้เราจะเอายังไงต่อดี แล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไป มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เธอเคยคิดกับตัวเองจริงๆว่า หรือว่าชีวิตเธอจะได้แค่นี้ ทำดีแค่ไหนก็ไม่พ้น เดินเหมือนอยู่ในวงกลม เดินไปเท่าไหร่ก็กลับวนกลับมาจุดเดิมอยู่ดี เหนื่อยแต่หยุดไม่ได้ เหมือนหนูที่วิ่งอยู่ในจักร วิ่งทั้งวันแต่ก็ไม่เคยไปถึงไหนสักที จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ วันนั้นนะคะ เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำบุญเลยค่ะ แค่ต้องเดินทางผ่านถนนเส้นหนึ่งเพื่อไปทำธุระธรรมดาธรรมดา ใจของเธอตอนนั้นก็ยังเต็มไปด้วยเรื่องที่เธอต้องคิดมากมาย ไม่ได้ว่างไม่ได้เบาอะไรเป็นพิเศษเลย ระหว่างทางนั้นนะคะ เธอก็ได้เจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งค่ะ ท่านเดินมาเงียบๆ ไม่ได้มีลูกศิษย์เดินตาม ไม่ได้มีใครเดินประกบ ท่านเดินสำรวมอย่างช้าๆ เหมือนคนที่ไม่ได้แบกอะไรไว้เลย ภาพนั้นทำให้เธอหยุดมองโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นเธอมีของติดตัวอยู่ไม่มาก เป็นอาหารธรรมดาที่เตรียมไว้กินเองกับน้ำดื่ม1ขวดเท่านั้น ใจแรกของเธอก็ลังเล เพราะตัวเองก็ยังลำบาก ยังไม่รู้เลยว่าวันต่อๆไปจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เธอก็ตัดสินใจยื่นของทั้งหมดที่มีอยู่ถวายไปให้ เธอไม่ได้ขออะไร ไม่ได้อธิษฐาน ไม่ได้หวังว่าชีวิตเธอจะดีขึ้น แค่รู้สึกว่าอยากถวายให้จริงๆ และเธอก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะคะว่าจากการให้เล็กๆในวันนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ค่อยๆเปลี่ยนชีวิตของเธอไปทีละนิด โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเปลี่ยนเลย หลังจากวันนั้นนะคะ ชีวิตของเธอไม่ได้ดีขึ้นแบบทันทีนะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม งานก็ยังเป็นงานเดิม ปัญหาก็ยังมีอยู่ครบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนก่อนเลย คือใจของเธอ จากใจที่เคยตื่นกลัวแทบทุกวัน กลัวว่าเงินจะไม่พอ กลัวพรุ่งนี้จะรับมือไม่ไหว ใจเริ่มนิ่งขึ้นอย่างแปลกๆ เธอไม่ได้หายกลัวทั้งหมดนะคะ แต่ว่าความกลัวของเธอมันไม่ได้ดังเหมือนแต่ก่อน ความกลัวมันไม่ได้คุมชีวิตเธอเหมือนแต่ก่อน พอใจของเธอเนี่ยไม่ตื่นตกใจ สมองก็เริ่มคิดเป็น เริ่มจัดลำดับสิ่งที่ต้องทำให้ดีขึ้น เรื่องบางเรื่องที่เคยดูหนักอึ้ง พอมองอีกมุม มันก็พอจะแก้ได้ทีละอย่างทีละอย่าง ไม่นานนะคะ หลังจากนั้น เรื่องที่เธอไม่เคยคิดว่าจะก่อเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอเลย มันก็ค่อยๆเกิดขึ้นค่ะ งานที่เคยเงียบ เริ่มมีคนติดต่อเข้ามา ไม่ใช่งานใหญ่ ไม่ใช่งานที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ในทันที แต่มันเป็นงานที่พอทำได้จริง ทำได้แล้วไม่ได้รู้สึกฝืนใจ จากงานหนึ่งก็ค่อยๆต่อไปอีกงานหนึ่ง รายได้ที่เคยขาดมือตลอดก็เริ่มพอหมุนได้ พอจ่ายสิ่งจำเป็นโดยที่ไม่ต้องใจสั่นเหมือนเดิม หนี้สินของเธอไม่ได้หายไปในคืนเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยๆเห็นทางที่จะจัดการมันได้ ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค ไม่ได้มีใครยื่นเงินมาให้ ไม่ได้มีใครเข้ามาช่วยแบบปาฏิหาริย์ แต่มันมีความรู้สึกว่าใจของเธอไม่พังเหมือนแต่ก่อน พอใจของเธอไม่ได้รู้สึกพัง ชีวิตมันก็ไม่พังตาม ปัญหาเธอยังมี แต่เธอรับมือกับมันได้ดีขึ้น เธอไม่หลบ เธอไม่หนี และเธอก็ไม่ได้โทษตัวเองเหมือนที่ผ่านมาด้วย ตอนนั้นนะคะ เธอจึงเริ่มเข้าใจว่าบางบุญเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ผลเป็นเงินก้อน ไม่ได้ให้ลาภเป็นก้อนใหญ่ แต่ให้ผลเป็นแรงพยุง เหมือนกับพื้นที่เล็กๆใต้เท้าที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ในวันที่ชีวิตเรายังหนัก ยังไม่พร้อมจะก้าวไกล แค่ไม่ล้มก็ถือว่ามากแล้ว และนี่เองนะคะ คือเหตุผลที่วันนี้เราอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ไม่ได้ชวนให้ทุกคนเชื่อนะคะ ไม่ได้อยากจะบอกว่าทำแบบนี้แบบนั้นแล้วจะรวยหรือว่าพ้นทุกปัญหา แต่อยากให้คนที่กำลังลำบากอยู่ได้รู้ว่าชีวิตมันพลิกได้จริงๆนะ ถ้าใจยังไม่ยอมแตก ต่อให้วันนี้ยังหนักอยู่ ต่อให้ยังมองไม่เห็นทางชัดเจน แค่ใจยังยืนอยู่ได้ ชีวิตมันย่อมไปต่อได้เสมอเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนคนนี้เธอก็เริ่มหันมาสังเกตตัวเองมากขึ้น ไม่ได้สังเกตว่าเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นหรือยังนะ แต่สังเกตว่าใจของตัวเองเปลี่ยนไปยังไง เมื่อก่อนพอมีปัญหาเข้ามา ใจก็จะรีบแตกก่อน กลัวไปหมด กลัวไม่พอ กลัวไม่รอด กลัวตัดสินใจพลาด ความกลัวมันดังมากจนมองอะไรแทบไม่ออกเลย แต่หลังจากวันนั้นนะคะ ความกลัวไม่ได้หายไปทั้งหมด มันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าไม่คุมชีวิตเหมือนเมื่อก่อน ใจเหมือนมีที่ให้ยืน มีพื้นให้ยืนอยู่กับปัญหาได้ โดยที่ไม่ต้องรีบหนี ไม่ต้องรีบผลัดมันให้มันออกไปจากตัว มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่เธอเล่าว่างานที่เคยเงียบมากๆอ่ะ จู่ๆก็มีคนโทรเข้ามา ไม่ใช่งานใหญ่เลยนะ ไม่ใช่งานที่ทำแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทันที แต่มันเป็นงานที่ตรงกับสิ่งที่เธอทำได้จริง ทำแล้วไม่กดใจ ไม่ต้องฝืนตัวเอง จากงานหนึ่งก็ค่อยๆต่อไปอีกงานหนึ่ง งานหนึ่งเรื่อยๆ รายได้ไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างหวือหวา แต่มันก็ไม่ขาดเหมือนเมื่อก่อน และที่สำคัญคือ เธอก็ไม่ต้องกู้เงินมาเพิ่ม ไม่ต้องหมุนเงินจนใจสั่นเหมือนกับที่ผ่านมา มีคนถามเธอเหมือนกันค่ะว่า เฮ้ยไปทำอะไรมา โชคดีหรือเปล่า หรือว่ามีใครช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า เธอเองก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกัน เพราะความจริงแล้วไม่ได้มีใครยื่นเงินมาให้ ไม่ได้มีใครเข้ามาดึงเธอขึ้นจากปัญหาเลย แต่สิ่งที่รู้สึกได้ชัดก็คือ เธอไม่จมเหมือนเดิม ใจเธอเนี่ยไม่ไหลไปตามความกลัวเหมือนที่ผ่านมา นั้นนะคะ เธอถึงเริ่มเข้าใจว่าบุญบางอย่างไม่ได้พาเราข้ามปัญหาไปเลย ไม่ได้พาให้ทุกอย่างหายไปในทันที แต่พาเราเดินผ่านปัญหาเหล่านั้น โดยที่ใจไม่พังเหมือนก่อน โดยปกติเธอไม่ใช่คนทำบุญใส่บาตรนะ แต่การใส่บาตรในครั้งนั้นทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป และการถวายพระธุดงค์ในวันนั้นน่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนโลก มันไม่ได้ทำให้เธอมีชีวิตที่กลายเป็นอีกแบบหนึ่งในทันที แต่มันเปลี่ยนจุดยืนของใจ จากคนที่ยืนอยู่ด้วยความกลัว กลายเป็นคนที่ยืนอยู่ด้วยความรู้ตัว รู้ว่ากำลังเจออะไร และรู้ว่าตัวเองยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องหนีชีวิตเหมือนเดิม ช่วงหนึ่งนะคะ เพื่อนคนนี้เขาก็ได้เริ่มย้อนไปนึกถึงวันนั้นน่ะ วันที่เธอได้เจอพระธุดงค์ แล้วค่อยๆเข้าใจขึ้นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้เกิดเพราะของที่เธอถวายไป แต่มันเกิดจากใจของเธอในขณะนั้น ใจที่ไม่ได้ต่อรองกับชีวิต ใจที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน ใจที่ยอมวางความกลัวของตัวเองลงชั่วคราว พระธุดงค์นะคะ เป็นพระที่ใช้ชีวิตแบบไม่สะสม ท่านเดินไปด้วยใจที่ไม่ได้แบกอะไรไว้เลย และในจังหวะที่เราให้ด้วยใจที่คล้ายกัน ใจของเราก็ได้เรียนรู้การวางโดยไม่รู้ตัว และเพื่อนของเราคนนั้นนะคะ คือเขาได้ถวายของทั้งหมดที่เขามี พอใจเริ่มวางนะคะ ชีวิตก็ไม่ถูกความกลัวลากไปเหมือนเดิม จากคนที่คิดว่าจะเอาตัวรอดยังไงดี กลายเป็นคนที่เริ่มคิดเป็นลำดับ คิดทีละขั้น จากที่เคยมองเห็นแค่ทางตัน ก็ค่อยๆเริ่มมองเห็นทางเลือกเล็กๆ ที่เธอสามารถทำได้จริงในแต่ละวัน การตัดสินใจในชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ฝืน ไม่ดันทุลัง ไม่เลือกสิ่งที่ทำให้ใจพัง แล้วพอการสะสมเลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ชีวิตมันก็เริ่มเคลื่อนเองโดยที่ไม่ต้องเร่ง งานที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ใหญ่โต ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่เป็นงานที่ทำแล้วมีรายได้ต่อเนื่อง รายได้อาจจะไม่ได้มาก แต่พอเลี้ยงตัวเองได้จริง หนี้ไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน แต่ก็หยุดเพิ่ม แล้วก็ค่อยๆลดลง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันเกิดจากใจที่ไม่แตกก่อน พอใจไม่แตก ปัญหาก็จัดการได้ทีละเรื่องทีละก้าว ทีนี้เมื่อเพื่อนมาเล่าให้ฟัง เราก็เริ่มเข้าใจว่าอานิสงส์ของการถวายพระธุดงค์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจให้ชีวิตเปลี่ยน แต่เกิดจากการที่ใจของเราได้สัมผัสการไม่เอาเป็นครั้งแรกในรอบนาน ไม่เอาผล ไม่เอาความมั่นใจล่วงหน้า ไม่เอาความปลอดภัยที่เคยยึดไว้ แค่ให้ เท่านั้นเอง แล้วปล่อยให้ชีวิตเดินตามต่อไปตามเหตุของมัน และเมื่อเราไม่ดึง เราไม่ไปฝืน ชีวิตมันก็จะหาทางจัดการของมันเอง คนที่กำลังฟังอยู่อาจจะกำลังลำบากเหมือนเพื่อนของเราที่เคยเป็น ไม่ได้ต้องการปาฏิหาริย์ ไม่ได้อยากรวย แค่อยากพ้นจากความอึดอัดตรงนี้ เรื่องนี้เราไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องไปหาของอะไรมาถวายนะ แต่อยากชวนให้ลองหันมาดูใจตัวเองว่า วันนี้เรากำลังแบกอะไรอยู่ และเราพร้อมจะวางมันลงสักนิดไหม บางทีนะคะ จุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ได้เริ่มจากของที่เราได้เพิ่มเข้ามา แต่มันเริ่มจากสิ่งที่ใจของเรายอมวางลง ในวันหนึ่ง วันธรรมดาวันหนึ่ง ที่เราเลือกไม่แบกทุกอย่างไว้คนเดียว และถ้าวันนี้ใครที่กำลังฟังอยู่นะคะ แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก เหนื่อย ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แค่อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้แปลก แล้วก็คุณไม่ได้อ่อนแอ แค่ใจคุณกำลังแบกมากเกินไป เรื่องที่เล่าไปอาจจะไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ แต่เป็นเรื่องของใจคนธรรมดาที่ได้พักชั่วคราว แล้วการพักนั้นเองที่ทำให้ชีวิตไม่พังเหมือนเมื่อก่อน หลายครั้งเราไม่ต้องรีบหาทางออก ไม่ต้องรีบแก้ทุกอย่าง แค่รู้ตัวว่าตอนนี้ใจเราแน่นอยู่ และยอมวางมันลงสักนิดเดียว เหมือนวันที่เพื่อนของเราได้ทำการถวายให้กับพระธุดงค์โดยที่ไม่ได้ขออะไร ชีวิตไม่ได้สัญญาว่าจะดีขึ้น แต่ใจมันจะไม่กลัวเหมือนเดิม แล้วพอใจไม่กลัวชีวิตมันก็เดินต่อได้เอง ถ้าเรื่องนี้จะให้อะไรกับคุณสักอย่าง ก็อยากจะให้เป็นตรงนี้ค่ะ ว่าในวันที่คุณยังลำบากอยู่ คุณยังสามารถเลือกให้ใจของคุณไม่แตกได้ และนั่นอาจเป็นอานิสงส์ที่สำคัญที่สุด ที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ไม่ว่าชีวิตจะพาไปทางไหนก็ตาม นี้แค่ฟังธรรม ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แค่ให้ใจของคุณได้เบาลงสักนิด เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว สาธุค่ะ